มาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้แม่คิมมี่ทำปลานิลทอดผักตะไคร้หอมตะไคร้อร่อยกลมกล่อมมากๆเลย เริ่มแรกแม่คิมมี่ก็จะเตรียมหั่นปลา
แล้ว
โรยด้วยแป้งกรอบแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
และ
เสร็จแล้วนำไปทอดแม่คิมมี่ก็จะใช้ไฟกลางๆนะ
แม่
พอปลาเริ่มเหลืองทองก็ตักพักไว้ ขั้นตอนต่อไปแม่คิมมี่ก็จะผัดพริกแกง
ไม่
พอพริกแกงเริ่มหอมใส่กระเทียมกับตะไคร้ตำยาผัดต่ออีกนิดก็เติมน้ำเล็กน้อยก็จะปรุงรสด้วย
ก็จะ พริก ผัด แล้ว ซีอิ๊วขาว
ซอสฝาเขียว
ซอสหอย
ผงนัวแล้วตัดน้ำตาลเล็กน้อยชิมรสตามชอบเมื่อได้รสชาติที่เราต้องการแล้วใส่ตะไคร้ซอยลงไป
แล้ว ชิ ม ก็ ตาม
ด้วยลูกโดดและใบมะกรูด ผัดต่อจนผักสุก แล้วใส่ปลาที่เราทอดไว้
ผัด
คลุกเคล้าให้เข้ากันเพียงเท่านี้ปลานิลทอดผักตะไคร้ของเราก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วค่ะ
เพียง ปลา ของ
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่กับหนูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ